ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะวันนี้ ปะเราก็มาเปิดประตู ลานองค์ปู่ เช้าเช้านี้ก็ ทำหน้าที่เหมือนเดิม แอดมินรับทรัพย์ เปิดแล้ว เรียบร้อย ดูตอนเช้า วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะโอ้โหดูท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสมากเลย ได้ยินเสียงนกจิบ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 นะคะ อ่านกจิบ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  สวัสดีค่ะองค์ปู่ อรุณสวัสดิ์ค่ะองค์ปู่ ทักทายองค์ปู่ยามเช้า บรรยากาศแบบนี้นะคะสดชื่นสดชื่น ตื่นแต่เช้า สดชื่น ประตูที่สอง ไป ประตูที่สองเราเปิดแล้ว เราไปประตูที่สามกันต่อไป สวยงามนะคะยามเช้าบรรยากาศ ยามเช้า นาคบริวาร เมื่อวานนี้เราก็มาขนเหล็กบางส่วน นะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาขนอีก นะคะเหลือไม่เยอะ ไป เดี๋ยวเปิดประตูจุดที่สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รับโชครับทรัพย์ นะเปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าวท้องฟ้าสวยงาม นะคะท้องฟ้าสวยงามมาก นะ ไป เดี๋ยวไม้นี้ก็ขนไป ไว้ให้ป้านะคะเผื่อป้าจะได้ต่อเติม นะคะต่อเติม หลังคานะคะ ก็ยังเก็บไม่หมดเนาะ ยังเก็บไม่หมดนะคะเหลืออยู่อีกนู่นนะคะ จ้ะเมื่อวานนี้ก็ คนรอบเดียวนะคะแล้วก็พา น้องวัวเข้าคอกนะคะนะเมื่อวานนี้ เพราะว่า จะค่ำ ปูปู ปูทั้งหลายตัวเลยนู่น นู่นทางนี้ก็ปูนี่ นี่นะคะ ปูสองตัวสามตัวเลยนู่น โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะปูนะเนี่ย ดอกไม้กุหลาบดอกกุหลาบสีเหลือง สวยงาม ว้าวดอกไม้สวยจังเลย สวยงามมากเลยสีชมพู เอฟ ซี ดูลูกเสาวรสนะคะ เอฟ ซี ยังไม่สุกเลยหนึ่งลูกสองลูกนะคะนี่สองลูกทำไมสวยจังเลยดู สวยงามมาก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นะฝากกดไลค์ ฝาก ดูคลิปชมคลิปอย่างน้อยห้านาทีหกนาทีด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูเห็ด มาดูเห็ด มาดูเห็ดกันทุกคน มีเห็ดไหม เราจะมีเห็ดกินไหมนี่ เพราะว่าไม่ได้เปิดหลายวันแล้ว ลองดูสิ จะมีเห็ดไหม จะมีเห็ดกินมั้ยเปล่า ไม่มีเห็ดเลยสักดอก นะคะ มันคงไม่ขึ้นแล้วแหละ เอฟ ซี เอ้ย อันนี้อะไร อันนั้นมันเหลือแต่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยมันแห้งเลยนะคะทุกคน นะ ไม่ปิดมันแล้ว เดี๋ยวจะเปิดไว้อย่างนี้แหละ ไป